เน็ตเพิ่งมาสุดยอดเลย
เฮ้ยเราเรามันหมาหมู่กับเราเราก็ต้องหมาหมู่กับมันดิ
ยืนอยู่ช่วยสักทีดิ
พอเป็นปุย
เฮ้ยกูจะไม่จับป่าแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ตัวไหนพี่เล่นไม่เป็นหรือพี่ยังไม่หัดก็อย่าเพิ่งจับนะพี่
ปิดปาก
กูยืนเต็มที่แล้วพี่ฆ่าให้ตายสักทีดิ
แตกนี่นิดเดียว โอ้ไม่แตกอีก
ตายตายเองอีก
ไปไปไป
เฮ้ย
โอ้มันไม่
เออ
ไม่ใช่คนนะ
เอาสิบกันหมดมันไม่เอาสิบกันหมดแล้วไอ้เหี้ยทีมตัวเองยังไม่เจ็ดแปดกันอยู่เลย
โอ้โหกาเซียเกือบตายอ่ะ
ไล่นู่นทำไม
เออต้องกลับไว้กลับไว้กลับไว้
กูเอง
เดี๋ยวสุดท้ายแล้ว
โอ้โอกาเซียอย่าอย่ามาห้าวกับปูลินปูลินคือซับที่เก่งที่สุดในเกมนี้
บนขาดบนขาดกำลังไป
ขาด ขาดสามสิบกว่า
นี่เยส
เฮียแล้ว
โอเคไม่ต้องมาพี่ ลงเดี๋ยวนี้ลงเดี๋ยวนี้ลงเดี๋ยวนี้ลงล่างเดี๋ยวนี้ล่างเดี๋ยวนี้
มันลงไม่ได้มันเป้ามันเป้า
เวล
เตา
เวลการและอันตีมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยกัน
เตา
กูจะไปทางไหนดีเนี่ยเอ้ยตรงนี้คือเอ้ยบัว
อันตีมาแล้ว
เตา
มา
อัพ skill ผิดมาด้วยเนี่ย
ไม่ทันแล้วโอเค
อ๋อ จังหวะนี้เอ้ยเอ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้ขอสักทีขอสัก
สวัสดีเอาเอาเอาเออ
มันไม่ไหวโอเคยอมแพ้ยอมแพ้เรายอมแพ้เดี๋ยวนี้ยอม
เวลมันนำจัดเลย
ศักดิ์ศรี
ยอมให้หมด
เออเออ
ศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีขอศักดิ์ศรีก่อน
เรื่องกันศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีศักดิ์ศรี
ไม่ไม่ไม่มีศักดิ์ศรีพี่ไม่มีศักดิ์ศรีไอ้เหี้ยไม่มีศักดิ์ศรีทั้งนั้นไม่มีศักดิ์ศรี
โอ้ย ศักดิ์ศรี
ไม่มีศักดิ์ศรีพี่ไม่ต้องมาศักดิ์ศรีตอนนี้ไม่ต้องมาศักดิ์ศรีตอนนี้
เฮ้ย
ไม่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 
ยอมแพ้คนเดียว
กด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 
ยังยังไม่กดเลยบวกอยู่ตอนนี้
จบแล้ว
ไปก็ตายอ่ะออกไปก็ตายออกไปทำไมอ่ะ
นั่นไงขึ้นปลายม่วงขึ้นปลาย
พวกเราตายพวกเรา
เห็นไหมนี่เป็นที่เลย
ม่วงขึ้นปลายม่วง
มันตึงขึ้นเยอะเลยว่ะไอ้เหี้ยแต่ก่อนไม่ตึงขนาดนี้นะ
พี่พี่
อ่าแล้ว
ตายยับเลยยับเลย
เล่นมา
อ้าย
พวกเราตายพวกเราตาย
โอ้ยตีกู
ก็คุณโอกับผมก็เล่นตัวที่ไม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 ่ค่อยจะได้จับอ่ะ
เล่นตัว
พี่จับพี่ถนัดดิ
ตอนนั้น แต่แต่ตอนนี้เด็กกากเนี่ย
โอ้ยจับตัวที่ถนัดหรือ
ไม่คือ
โอ้มาไกลมาก
จับตัวที่เล่นมาแล้วอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันเล่นยากขึ้น
มันปกติพี่ไม่มีอะไรเล่นยากยกเว้นพี่ไอเนี่ยพี่ไม่ได้เล่นนานอ่ะจะเล่นไม่เป็นอ่ะเกิดเช้าเกิดเร็วกว่าเมื่อก่อนอีก
ดักมันดักมัน
เลย
ยังจะหวังตรงทันเดอร์อีก
คุณโอไปล่างคุณโอไปล่างไปล่างไอ้ตรงนี้กันดีกันดีกันดี
เอาตีมาเลย ขอเวลหน่อยขอเวลขอเวลขอเวล
เฮ้ยเหลือเก้าเหลือเก้าเหลือเก้า
ฮิวเวลฮิวเวลฮิวเวลขอคิวมาหน่อยคิวคิวเอาเวลเอาเวล
ยังไม่ตายเหรอ
นิเฟียมันฮิวรัวๆเลยอ่ะ
โอ้ที่มันไว้อ่ะวับสายผิดอ่ะ
ยังไม่ตายเหรอเหลือเชื่อจริงๆแพ้สักสีตายอย่างหีมาตาย
ส
ศักดิ์ศรีขอเก็บไว้กินหน่อย
อย่างหมาเลยเมื่อกี้
ศักดิ์ศรี
ไอ้เหี้ย
ฉันเกิดในรัชกาล
เดี๋ยวโดนโดน
มึงเกิดในรัชกาลที่แปดไอ้สัส
เฮ้ย
อ้อกูแตก
ได้
อุ้ยนี่ไงซากศพเฮ้ยจังหวะนี้
เอซี่สิบสี่คิวนิมเฟียสิบสองคิว
จังหวะนี้ ขอให้พี่ได้กินได้ไหม
บ้าไปแล้ว
จังหวะนี้เฮียไอพี่ทันเดอร์จะเกิดแล้ว
เอาแม่งดิ โอ้โหมันเก่งกันเกินไปละให้มันชนะเหอะ
ศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีศักดิ์ศรี
ก็พูด
ติดใจคำนี้มาก
ศักดิ์ศรี
พูด
ศักดิ์ศรีศักดิ์ศรี
ของพอ
สี
ศักดิ์ศรี
อ่า
เนี่ยกูยืนมองโชว์แล้วเว้ยเอาวันนี้ศักดิ์ศรีไหมเหรอเข้าไปดิ
หัวนะ
ตีไม่ได้เฮ้ยเข้าไปไม่ได้
เอาไปดิเนี่ยศักดิ์ศรีนะแต่
เฮ้ยแลกหมัดแลกหมัดแลกหมัด
ศักดิ์ศรี เข้ามาโดดเข้ามาดิ
ไปสักสีสักสีเฮ้ย
อุ้ย
เอาแม่ง
สักสีเฮ้ย
ไอ้เหี้ยศักดิ์ศรีอ่ะ
ดิเอาแม่งดิ
โอ
เรียบร้อยศักดิ์ศรีจบแล้ว
้
นี่ก็ได้ตาหน้า
ชื่อเดี๋ยวชื่อออร์เดอร์หมด
กูไม่เอาเซราล่าแล้ว
เล่นดิวรันดอนเหมือนเดิมโอ้โห
ตัวละครตัว
กูพยายามแล้วอ่ะ กูคนเดียวอ่ะกูคนเดียว
เละยิ่งกว่า เละยิ่งกว่าขี้เล่นยิ่งกว่าขี้ไอ้เหี้ยปั้นขี้ยังดูดีได้เราเพิ่งเละเป็นขี้เลย
โอ้ย
เดี๋ยวขอเล่นมังกรตึกป่าแล้วกัน
มาเดี๋ยวช่วยดูบานาที่แท้จริงบานา
ป่านะครับ
ไม่
ที่แท้จริง
เออเออ กูว่ามึงยากเลยไปเอาไม่ใช่แล้วนั่น
พี่พี่ไม่รู้ซะแล้วเกมพี่ พี่ไม่รู้
กูจะ
นั่นกูกะ
วันนี้ฝนตกเยอะเกินไปสงสัยตากฝน
ตกคิดถึงเธอทีไรก็ยังชู
พี่อย่ารัดผมพอเออนี่ดีอย่างนี้ต้องอย่างนี้ ก็บอกว่าห้ามล้าไง
ตีพึ่งเลยตีพึ่งเลยเอาเลยเอาเลย
ดีกูไม่พาเมื่อไหร่ดิดูดเลือดจุ๊บจุ๊บ
เออ
พี่อย่าล้ากูได้ไหม
เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ไอ้เหี้ยให้กูเกิดเดี๋ยวนี้เอาห่าวนะพี่กูบอกให้เนี่ยเอาห่าวนะจะเล่นท่าเนี้ย
มาสมทบแล้วสี่ลุมหนึ่งมันจะเอาอะไรมาสู้
อ้าว อ้าว อ้าวมาแล้วห้าสิบหกตัว นี่แล้วเอาไง
สามตัวสามตัวสามตัวผมมีสามตัวกูสวยแล้วกูสวยแล้วไอ้ขอกำลังหนุน
มาแล้วไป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 แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอ
ไป
ไป
กองกำลัง
ไป
ละลาก รอกันสิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
มาเราต้องไป
เอาไม่เอาเอาไม่ทันนะ
มาแล้วมาแล้ว
ชนะดิ
เฮ้ย
ไหนไปห้าว
มึง
เอาเฮ้ยปูหนีปูหนี ไป
กูห้าวมากห้าวมากมาก
มาล่างแล้ว รืบนี่ไงมาแล้ว
อืมยังไม่ตีเต่าพี่ตีเต่า
เอา คนก่อนเอาคนก่อน โอ้โห
เยอะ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  พี่นี่อันตีทำไมพี่
เออโอเค
ผมว่าได้เวลาเพ่นแล้ว
กูเอเชียนี่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวกับมึงแล้วนะ หลังก่อนโอ้ย
มาดิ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 
มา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 
สักทีกี่กระเด็น
มาดิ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 
ไปไป
เอ้า
ไปไป
กลับบ้านทำไมเนี่ย
ขอร้อง
เอ้ย ไปแล้ว
จ้า
เออแตก ไปดีกว่า
เอามาดิมาดิ
ตาย
มาดิตีกูแรงๆดิมาดิตีกูแรงๆดิ
ตาย
ลดเลือดกูให้ได้ดิ
อันนี้เราชนะว่ะ
เออ
ลดเลือดกูให้ได้
เป็นไงมังกรตึก
ได้เวลา ได้เวลากูดูเสียงอะไรกู
ไป
ได้มีที่ไม่ได้
ไอ้เหี้ย
มันต้องมีคำพูด
มันตึกจะให้ครับอันนี้มันก็ตึกจะให้กระตึกจะให้มันก็ตึกจะให้กระตึกจะเอ้ย
諦めんなよ。諦めんなお前。どうしてそこでやめるんだ。そこでもう少し頑張ってみろよ。ダメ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 、諦めたら。
โอเคไป
มัน
มาแล้ว มาแล้ว
นี่
ทืบกระทืบกระทืบมันเลย
มาแล้ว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 นี่
ถึงมาแล้วอ่ะถึง
ทำมีก้อนคิวเยอะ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 กันเนี่ย
มาแล้ว ให้ลุมเลยกูให้ลุมเลย
หนีแล้วจ้าหนี
สวนลุมมาไม่ใช่
เก่งแค่ไหน
แล้วจ้า หนีแล้วจ้า
สวนลุมสวนลุม
มาดีไม่กลัวแล้วมาดีมีเลือดแล้ว
ถ้าตัวตีมาจบ
มีเลือดแล้วไม่กลัว
โอ้ยชิบหายแล้ว
จบนะครับ
เปียกูตาย
กำลังเสริม
เฮ้ยกูดีไม่ทัน
ไม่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 มีกำลังเสริมเลยอ่ะ
เนี่ยมาละ
เสียทันเดอร์แล้วพี่
นี่บักกะดา
มาได้ถูกจังหวะด้วย
มันเป็นความผิดของผมเองที่ผมไม่ตีทันเดอร์ก่อน
ก็บอกแล้วไม่ต้องตีทันเดอร์ถ้าเราเกมนำแล้วว่าพี่ไม่เข้าใจคำว่าการอ่านเกมเห
เดือดอะ
ยังไงก็ชนะแล้ว
รอวะ
โทษทีครับเมื่อกี้หูมันตึงไม่ได้ยิน
มา
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้ว
เฮ้ย
มันโอ้โหเฝ้ายังไงวะน่ะเฝ้ายังไงวะน่ะ
ก็ตึกตีให้ นี่เอาอย่างไงเฮ้ย
เนี่ยไหนเฝ้าพี่มึงเข้า
เฝ้ายังไงอ่ะเฝ้า
กระตุกกระตุกเฮ้ยกระตุก นี่สามแต้มนี
เขาเฝ้าไงอ่ะพี่เขาเฝ้ายังไงอ่ะพี่เขาเฝ้ายังไงอ่ะพี่เขาเฝ้ายังไง
่ ชนะอยู่ชนะอยู่แหละ ชนะอยู่
เฝ้ายังไงวะ
ดูสิ ดูสิชนะไหม
สิบสี่คิววะไอ้เหี้ยกูช่วยไป
ชนะไหม
อะไรนะพ่อ
เป็นบ่อยเหมือนกันนะแพ้สองแต้ม
บอกแล้วเนี่ยบานะบานะเปลี่ยนจากเปลี่ยนจากเปลี่ยนจาก attacker กลายเป็นแท้งนั่นเองไม่ไม่ได้เล่นตัวนี้นานสักนานเลยลองสักหน่อยแท็กสองมันไม่เป็นไรอยู่แล้วพี่ขอแค่มีแท้งอย่างน้อย
เอ็นพี่
แอทแทกของอ่าคนหนึ่งบนป่าครับ
ตัวหนึ่ง
โอ้ยลำบากชีวิตกูชิบหายเลย
แท็กสองได้เว้ยแท็กสองแท็กสามเนี่ยมันได้อยู่ให้อย่างน้อยต้องมีแท้งอย่างน้อยตัว มาพลังยูไนเปอร์พลังเล็บขบ
หาแล้วหัวว่าไงวะ
ไม่ตีเขามีจริงเขามีพี่กล้ามโตเขาจะเกเรใส่เรากูกลัวกูกลัวกล้ามตูดมันไปงัดหัวคมๆกันดีกว่าเบี้ยววีบุยเบี้ยว
จริงไม่เดียว
กูจะเข้าไปช่วยเขาดีไหมเนี่ย
เบี้ยว
จริงๆเหรอ
กูจะเข้าไปช่วยเขาดีไหม
กูเป็นแท้งอะพี่ไอ้เหี้ยคิดดิคิดในสมองแท้งอะ
คิดยังไงเล่นแทงไม่เป็น
ให้กูทำอะไร เข้าไปรับตีนก็
โอ้โอ้โอ้
พอแล้วพี่นั่นแหละหน้าที่มึงอะเข้าไปรับตีนก็พอแล้ว มันคือมันคือมัน
เอาเฮ้ยอ๋อกูกูยังอยู่
ไม่ถึง
กลับไปเติมเลือดได้แล้วดูแองกี้เบิร์ดอย่างกูด้วย
โอ้โหปิงขึ้น
บิน บินบินสูงกว่ายาๆ
เอียง
ตีพึ่งตีพึ่งก่อน
เอามันเอามัน
ตีพึ่ง
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
การกลับไปฝั่งเราด้วย
พวกเราตายพวกเราตายพวกเราตาย
ได้ล้านนะตอนตีพึ่งอะตอนตีพึ่งหรือตอนตีใกล้
เฮ้ยเฮ้ยตีมันตีมันเออ
เฮ้ยเอาเอาฟูจิกิเอาฟูจิกิดาเนะดิรู้สึกว่ามันห้าวเอายี่นี่ก่อนก็ได้
เอาเฮ้ย กระตุกอ่ะ
มันก็เหมือนในนั่นแหละ
อู้
เฮ้ยช่วยกูช่วยกูช่วย
เอาอุกะ อ้าว
โอ้แรงแรงแรงกูบางยิ่งบางกรอบอยู่
บนมาช่วยบนแล้ว
พี่พี่มาลินนี่เห็นมือพี่ไหม
เอากระตุกไอ้กระตุกกระตุกเฮ้ย
ตีเต่าพี่ตีเต่าเด้งล่างตีเต่าเลย
ตีเต่าโอ้ยเจ็บเอาไม่ใช่
ปล่อยไอ้มดมันไปเถอะตามไม่ทันหรอก
มันตื่นเต้นนะตื่นเต้นเนี่ย
ยุงพี่ไม่ใช่มดมึงมองไหม
เฮ้ยมาช่วยดิก็มาช่วยกันดิโอ้โหแล้วดูทำอะไรกันวะนะฟาร์ม
ตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงตายเอาเฮีย
ปิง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 ขึ้นที่นอนเลยโอ้โหเตอร์เลย
ใครก็ได้มาเสริมที่ดิเออกูตายเออเออ
โอ้โหพวกเราจะรวมกันข่มขืนเมื่อกี้
โอ้โหมันมาดุนเลือดมันมาดุนเลือดไปได้อย่างงี้
มันมันมันเหมือนมันเหมือนแบบข่มขืนน่ะเออ ไป ดังป้อมใหญ่มา
เฮ้ยปิกโยปิกโยปิกโย
ตายเลย
ไปเลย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 
ป้อมรัวๆเลย ตายตายตายหมดตายหมดตายหมด
เฮ้ยยิงไม่ได้เป๋ยังไปทันไหมเนี่ยตุ่มเตียบ
ไปฮะ เออโอเคโอเคชนะ
ยอม
ชนะไปแล้ว
แล้ว
ไปกันสีก็มี
เป็นไง
พลังรูปโคมพลังรูปโคมอยู่ในเปอร์ลูกลูกคมคม
ตอนแรก
ยุงแม่งยุงแม่งก็ดีอยู่ไงเนี่ยจับดูดเลือด
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
จับแล้วมันจับทิมแล้วดูดจวบโดนดัง
โอ
นี่มันก็ติ้ดหนึ่งร้อย
จวบเลย
ไอ้เหี้ยไม่กู
แต้มแม่กับโม
เล่นอะไรที่แปลกๆแล้วเล่นในนี่ดีกว่าเล่น
ไอ้นี่ไงเล่น support ทั้งทีม
เล่นลิ้น เล่นลิ้น แทงทั้งทีม
เออใช้ทั้งทีม
คิวคอกูนั่นก็เกินไปเอาปะล่ะเอาปะล่ะกล้าเล่นปะล่ะกล้าเล่นปะล่ะกล้าเล่นผมเล่นอ่ะ
น่าสนไหมครับ เอาเอาเอาสิเอาสิ
พี่เอาสูนน้ำไม่ใช่แทง
เอาไป
กู
แทงก็ตัว
แทงแทง
กูกด
เขียวๆอ่ะ
แทงแทง
confirm ไปแล้วอ๋อช้างเหรอช้างเลือกไปแล้วนี่
เนี่ย
เดี๋ยวแทงเยอะ
เดอะเบสิก
แทงมีแทงแทงตัวไหนก็ได้ที่เป็นแทงบอกแล้วว่าแทง แทงหนึ่งสองสามสี่ไปเลยลุยเอ้าไอ้เหี้ยเด้งหกเกม
จะเกิน สายเขียว
โคตรเหี้ยเลย
ปิงขึ้นเอาปิงขึ้นเอาปิงปิงปิง
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
เออ
เออตาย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 เออจังหวะนี้จังหวะนี้เออ
เอ อ กระตุกไอ้กระตุกกระตุก
โอ้ฝั่งนั้นมันเออจริงเฮ้ย
เอมาแล้วมาแล้ว
ฝั่งคนเหี้ยอะไรแทงกู
ไม่เอาอีวุยอีวุย
ไม่มา
เล่นทั้งทีม
ฆ่าน้อง เลือดน้องเอาเอามาเป็นอาหารเฮ้ย
เป็นไงสปาร์ตัน สปาร์ตัน
กูตายกูตายกูตาย
โอ้อาชีพหายแล้วครับไม่น่ารอดผมไม่น่ารอดช่วย
เออ
ไอ้เหี้ยแทงแทงแต่ละตัวบางตัวไม่บางตัวเกิดยากด้วยอ่ะบางตัวไม่เกิดยากมากยกเว้นยาดมตัวเดียว
ช่วยด้วย
ยาดมได้เวลสี่ก็เกิดแล้ว เอาเลยโรตอมมาพี่รีบเอาโรตอมเลย
เออมาดิใครใครใครเดินมาฮัลโหลไอ้ตายนะตายนะเอาไอ้สัตว์
ที่เกมตายนะไม่ใช่
โอ้กูตาย
กำลังจะไปสมทบแล้ว
โอเคแข่งทั้งทีมเอาที สปาร์เตีย
เออ
โหลดกูเยี่ยวไปไง
อืม
ขอเลยไอ้ที่นั่นขอให้เราตอมคิดโลตอมเข้าพิษขอให้โลตอมเข้าพิษให้โลตอมเข้าพิษ
มันไม่เข้าอ่ะค่ายแค่เนี้ยค่าย
พลังเยี่ยวพลัง
ไปกำลังไปคุ้ม
โคตรแรงเลย
เยี่ยว
กันเลยแล้ว
เกี่ยวอ่ะพี่ไม่ใช่น้ำร้อน
อ้าวแล้วเยี่ยวร้อนไหม
ปิดปากสักหน่อยแล้วกันโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้ว ค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่อยๆทำไปเรื่อย
เลนบนเลนบน ไปดูวิญญาณ
ๆอีกสิบวิ
เออต้องมีคนคุ้มกันเลนบนไม่งั้นเลนบนแย่ไม่งั้นเลนบนแย่
โดนกูลูดไอ้เหี้ยลูดลูดแตกแต่แต่ก็อย่าแต่ก็อย่าแต่ก็อย่าตายเยอะแต่ก็อย่าตายเยอะ
เฮ้ยข้างบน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  เฮ้ยข้างบนข้างบนเรียบร้อย
ปี
ส่งไว้พี่ส่งไว้ส่งไว้ส่งไว้ส่ง
ทีนี้ตีชนะ
ของแทงห้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะพักแล้ว
เฮ้ยเลนลาเลนลาเลนลา เฮ้ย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 
ไปดูป้อมกันหน่อยทุกคนดู
โอเค
เฮ้ย
ป้อมหน่อยดูป้อมหน่อย
เฮ้ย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 
ได้เรือแล้วพี่ได้เรือแล้วได้เรือแล้วได้เรือแล้ว
โอเคผมช่วยแล้วผมช่วยแล้ว
เฮ้ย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 
กลับบ้านโชว์กลับบ้านโชว์โอ้ ผมให้กลับบ้านไปก่อนได้ไหม กลับบ้านโพนี่
ไม่ให้กลับครับ
มา
โพ แทงชนะบอกแล้วพี่ไอ้เหี้ยมึงว่ามึงเชื่อมั่นใน
อย่างนี้แหละ
มึงเชื่อมั่นในแทงดิ
เออ
เป็นไง
ดูเตอร์เทุกคน
โอ้โหภูมิใจ
เป็นไงแทงห้าตัวสุดยอดดูกาวจังเลยอะ
โคตรดาร์กไอ้ไฟน้องข้าม
ฝ่ายตรงข้ามบอกผู้ชนะทีมผู้แพ้ทีมแบบนี้เหรอวะ
เออตีนไก่หน้าผากเลยอ่ะถือเอาถือเอาตีนไก่หน้าผากเลย
เออ
ไอ้ยังมึงเห็นกันเลยนะยังไม่ตึกเวว่าแทงอุจจาระทั้งหมดไอ้เหี้ย
กินปากไม่ใช่เรื่องตลก อะไรนะ
เฮ้ย
นี่นิยามนิยามนิยามของกระรอกก็
อันนี้แทงแทงใช่ไหม
เอาเกิดเร็วไปเอาเกิดเร็วไปตัวเกิดเร็ว
เฮ้ยไอ้ใครมีเอฟี่มึง
เดี๋ยวไปหาแล้วกัน
เอฟี่เอฟี่ เอฟี่เอฟี่
หาแล้วกัน
มีนินเฟียอ่ะใครใครมีกาเซียผมมีนินเฟีย
ดาเมจทะลักเอาสิ
กูเล่นเป็นกระต่ายดีกว่า
มีกาเซีย
เล่นไม่เป็นเราเล่นกาเซียดีกว่าเล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็น
ไอ้นี่ไงเนี่ยกาไอ้กาเซียนี่ใครมีนิมเฟียบ้าง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตุเล่ตุ๊ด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 กระเทยควายไม่เอา
มี กูเล่นเองอ่ะใครเป็นกาเซียคนหนึ่งเร็ว
ไม่เล่นกระเทยควายขอร้อง
จะหมดเวลาแล้วเนี่ย
นี่เลย
เองก็บิ้วบิ้วจังเลยเนี่ย
มาเป็นตลกอีกแล้วคอนเทนต์คอนเทนต์
แดงแจ๋เลยอ่ะยิ้มแดง
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วใครฟาร์มใครเข้าฟาร์ม
แจ๋เลยอ่ะก็ดิวลดอนพี่ดิว
เดี๋ยวเข้าอ่า
โดนตัวนี้
เข้าเองแล้วกันเนี่ย
โซโซ
โอโซนเออโอโซนเข้าไป
ตายตัวแล้ว
ใครไปกับผมใครจะไปกับผมกาเซียไปเอ้ยฟรีไปกับผมมา
เดี๋ยวเป็นอีกแล้วกันเป็นอีกแล้ว
แบ่งกันแบ่งกันคนละครึ่งโครงการคนละครึ่ง
ไม่ใช่แล้ว
ถ้ามันไม่ดังกูดังเองแล้วกันนะ
ไปไหนพี่ไปไหนอย่าไปอยู่เลนพี่อยู่เลนพี่โออยู่เลนไปไหนมานี่
หนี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  เร็วเข้าหนีสิ
อยู่ใกล้กำแพงนะบาเลียสบาเลียสมันจะยิ่งแรงอยู่ห้างอยู่ใกล้กำแพงอ่ะบาเลียสไม่ตาย
ปริยา
ตาย
เฮ้ยลูกทำไมลูก
รอเวลซีกัน
ทำไมลูกกระโดดมัน
สไนมามา
จะ
บอดอย่างวะ
สไนมาสไนฟาร์มด้วยโอ้ตายแล้วพี่ตายแล้วพี่ ฟิกพี่ฟิกพี่ฟิกอย่าพี่เฮียสไนฟาร์มอันตรายไอตัวเฮียเนี่ยโคตรแรงเลย
มา
เฮ้ยช่วยกูด้วย
ไอเวลกูมั่งพี่กูยังไม่สี่เลยโอเคผมมา
เฮ้ยไม้ฝูงถอยต่อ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 
มาดิมาดิมาแข่งน้ำแข็ง
นิยามของ นี่คือนี่คือนิยามของคำว่าซึมเดือด
เฮ้ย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 อย่าเข้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยจูกูกูช่างแม่งช่างมันหนีก่อนหนีก่อนคุณหนีก่อนนี่หนีหนีหนี
โอเคโอเค
กันไว้โอ้กันฐานไว้กันฐานไว้เออดีดีเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเกิดแล้วเดี๋ยวเอ้
นี่เลย
มาแล้ว
ยไอ้คนที่เป็นป่ากันด้วยกันด้วย ไปเรียนบนเลยครับ
เองจะให้มัน
ครับ
double kill เหรอ
ตอนนี้กี่ตัวข้างล่างอีกตัว
พี่ช่วยพี่ปา skill ให้หน่อยก็ได้เพราะยังไงพี่ถ้าพี่ทำไปแตกครบพี่มันก็จะแข็ง
เลือดพี่เหลือนิดเดียวนะ
ไม่ตายหรอกผมคำนวณไว้แล้วพี่ผมคำนวณแล้วเต่าอ่ะเออเดี๋ยวเอาเต่าดีกว่าพี่ถ่วงพี่อยู่บนไปนะเดี๋ยวเอาเต่าอยู่บนไปพี่อย่าอย่าอย่าโดนนี่นี่และอย่างปา
ไม่ตายหรอ
skill ให้โดนโดนด้วยพี่เล่นบนทันนี้แล้วทวิตมันจะยากนิดนึง
โดนฟันโดนฟันโดนฟัน
นินเทนโดก็มีหัวใจ
ระวังระวัง
ไป
เดี๋ยวเรากินแล้ว
แล้วก็ตี
เอาเตาเอาเตาเอาเตา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ระวัง ระวังยิงไว้แต่เราแรงไง ปุ่มเปิด
ที่หมายนะไงบนบอกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยช่วยบนก่อนช่วยบนก่อน
บนมีใครคุ้มกันเลย
ไอ้เหี้ยตี
อย่าบ้า
กลางกำลังเก่งนะ
มาแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยโดนดูดโดนดูดโดนดูด
นี่นี่นี่
โอ้ยอย่าหวังอย่าหวังหนีก่อนช่างแม่งก่อนมาสองตัวแล้วคุณไม่เก็บฝั่งครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีลูกอมเลยแล้วคุณฟาร์มก่อน
ลูกอมเหรอพี่มึงมองไงเป็นลูกอมแตก
เอ้ยไอ้คุณล่อบนมาผมล่อล่างไอ้ผมถ่วงเวลาเอ้ยฆ่าได้ฆ่าได้
อือ น้องไง
ตัวนายมาเยอะโอ้อะไรนะ
โอ้ยตัวไหนเหรอนี่ไอ้สัตว์มึงมามึงมาเอ้ยเอ้ยกูจะโดน
เรา เราท
ที่โดนแทงฆ่าตายได้ง่ายมาก อาณาเขต
นี่ไงล่ะ
ำนี
ฝ่ายแอตแทกเกอร์
่
จะออกนอกวงแล้วไง
ไอ้คนเดียวคนเดียวไอ้กุ๊กกันกุ๊กกันกุ๊กกันออกแทงมาไหมเนี่ยออกแทงมาไหม
อ๋อโอเคเข้าใจละ
ตายทุบอีกตัวอีกตัว
ใครออกแทงไว้แท็กเกอร์แอแท็กเกอร์
เอางี้กันนะเมื่อ
เอ้ยใครใครใครตัวไหนกูเกลียด
skin มันกำลังจะมา
ไม่ลูกตอมลูก
มึงว่ะมึงมานี่มึงมานี่มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงมามึงตาย
ลูกตอม เมื่อกี้เห็นลูกตีนด้วยเมื่อกี้เห็นลูกตีน
มันคือแคปดอนปติน
เราเรียกแทงอีกไม่ได้
ตาย ตายตายตาย
อ้าวไอ้ทันเดอร์มันไม่ใช่ชื่อภาษาอังกฤษไปเร็ว
นะ
กระตุกเฮ้ย
คิดดิ
เฮ้ยขอสักคิวได้ไหมกูหิว
Hunger
เล่นอะไรดี
ตาย
ต่อไปคอนเทนต์อะไรดี
ไอ้ควาย
ชนะแหละ
เกิดเกิดมาตอนตอนเกมจบพอดีโคตรสุดยอดเลย เราดังถี่ขนาดนั้น
สรุป สรุปแพ้หนึ่งแต้มอะไรเงี้ย
เราแพ้เราแพ้ตาเดียว
คุณนาย
ที่ดูอ่ะที่ที่ดูเราแพ้ตาเดียว
โอ้โหขาดลอย
เนี่ยดูมันก็ติดดังสิ
ไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้ตาที่เล่นจริงจังไม่แพ้ไอ้เหี้ยไอ้ตาที่ทำคอนเทนต์ไม่ชนะไอ้
เออก็เชียเลย
ไม่เข้าใจ